สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ได้ยินไหมคะ เสียงกระรอกนะคะ อันนี้ก็คือกระรอก อันนี้อยู่หลังบ้านของลุงอะค่ะ ก็จะมีต้นยางนะคะ แล้วก็มีต้นมะพร้าว กระรอกมันก็จะมากัดกินลูกมะพร้าวอะค่ะ แล้วเมื่อกี้มันก็มาตรง ต้นมะรุมอะค่ะ มาแกะกิน เม็ดมะรุมมั้งเมื่อกี้ ไม่รู้ร้องทำไมร้องกันใหญ่เลย มีทั้งกระรอก มีทั้งนกเลยเนาะเสียงอะ <laughs> ได้ยินไหมคะ เสียงกระดิ่งอันเนี้ยลุงเขาทำไว้ค่ะ ไล่กระรอกอะกะไล่กระรอก <laughs> เออเออเออตรงนู้นข้างบนนู้น นานโดนยิง <laughs> มันอยู่ตรงยอด นานโดนยิงอีกแล้วกระสุนสอง ร้องเสียงดังไหม ทำให้เขารำคาญและแก ร้องอยู่ได้ แค่กัดกินลูกมะพร้าวเขาก็ อืมพอละ มันจะร้องกันอีก แค่นี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นจ้ะ